สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับ พาเพื่อนๆมาเบิ่งรถขายผลไม้ยุ้ยหงครับเพื่อนครับ ผลไม้สดพร้อมทานเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยากๆเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ยากหลายครับ บ่ค่อยมีเวลาเวลาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันบ่ค่อยมีคลิปเนาะครับเนาะ ก็ยากครับเพื่อนๆครับจั่งใดแล้วก็ก็ยังเอ่อเติมกำลังแรงใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนคือเก่าล่ะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าอ่าเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปของยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ยุ้ยหงออกมาแต่เว็นแหน่ครับ วันจันทร์ครับเพื่อนๆครับมื้อนี้วันจันทร์เนาะครับเนาะยุ้ยหงก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบว่าถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน ผลไม้ก็หลากหลายเหมือนเดิมล่ะครับเพื่อนๆครับ บางตัวก็มีบางตัวก็บ่มีเนาะครับเนาะก็มีสับปะรดแตงโมแคนตาลูปแตงไทยมะม่วงบ๊วยมะฝรั่งแช่บ๊วยนะครับเนาะฝรั่งสดเอ่อมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับเนาะมะม่วงแช่บ๊วยอ่ามะม่วงแช่บ๊วยอันนี้นะครับเนาะ <laughs> แช่บ๊วยสะท้อนแสงสะท้อนนี่ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับเนาะก็สามารถที่จะกดเข้าไปเบิ่งได้ครับเพื่อนครับ คลิปการเฮ็ดฝรั่งมะม่วงแช่บ๊วยนะครับเนาะด้วยน้ำปรุงรสแช่บ๊วยที่หงก็ตอนนี้ก็รับออเดอร์อยู่เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจเฮ็ดง่ายๆครับเพื่อนๆครับท่านใดก็เอ่อสั่งได้ครับเพื่อนๆครับแคนตาลูปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้าร้านดีกว่าเนาะครับเนาะมีลูกไหนด้วยครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ฤดูของเขาเนาะครับเนาะมันก็จะมีเป็นฤดูฤดูครับอากาศช่วงนี้ก็ร้อนครับโอ้ร้อนคักเลยครับอันนี้เป็นฝรั่งดองนะครับเนาะก็มีวิธีการเฮ็ดครับเพื่อนครับพี่หงก็ได้ลงคลิปไว้ก็คิดว่าหลายเติบอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆท่านใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดก็สามารถที่จะกดเข้าไปเบิ่งได้เนาะครับเนาะในช่องยุ้ยหงมิวสิคเนาะครับเนาะซึ่งรถผลไม้สดพร้อมทานนี่ก็ รถผลไม้สดพร้อมทานเนาะครับเนาะ ซึ่ง ปัจจัยสำคัญหลักใจสำคัญก็น่าจะเป็นพริกเกลือละครับเพื่อนๆครับ การทำพริกเกลือเนาะครับเนาะพริกเกลือบ๊วย พริกเกลือหวาน พริกเกลือกะปิพริกเกลือเค็มพริกเกลือลาวเนาะครับเนาะ หลายๆคลิปที่ยุ้ยหงได้เฮ็ดไปก็มีครับเพื่อนๆครับบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดพริกเกลือบ๊วยการเฮ็ดพริกเกลือหวาน การทำพริกกะปิเนาะครับเนาะเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเฮ็ดหรือว่า เอ่อพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เนาะครับเนาะสามารถที่จะเบิ่งได้ครับในช่องของยุ้ยหงมิวสิกนี่แหละครับ มีหลายคลิปอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ นี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับเพื่อนครับช่วงนี้ก็ อากาศก็ร้อนผลไม้ก็ขายดีเติบอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆแต่ว่า สินค้าบางตัวก็อาจจะขึ้นๆลงๆ ยุ้ยหงบ่สามารถที่จะบอกได้เนาะครับเนาะว่าผลไม้ มันคือฤดูกาลแต่ละฤดูกาลนั่น บางช่วงตัวนี้ก็แพงบางช่วงตัวนี้ก็ถูกจังซี้เนาะครับเนาะ เอ่อผลผลิตของผลไม้ตัวใดที่มันน้อย สินค้าตัวนั้นก็มันก็จะแพงครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็สับปะรดก็แพงหลายเนาะครับเนาะ
นี่ลูกเสีย
ครับเฮียสวัสดีครับ
ผมมาเร็วจังเลย
วันนี้วันนี้ออกแต่เที่ยงครับเฮียครับ วันนี้ออกแต่เที่ยง วันนี้ก็มีสับปะรดแตงโม มีมะม่วง
มะม่วงหามไหม
มีมีมีครับเฮียมีครับมะม่วงแบบที่เฮียชอบมีอยู่ครับ
แคนตาลูปแตงโมสับปะรดฉ่ำใช่ไหม
ฉ่ำฉ่ำก็มีครับเฮียครับฉ่ำก็มี
เอาฉ่ำแล้วก็
อ่า สับปะรด แตงโมแคนตาลูป
แล้วก็
มะม่วง อ่าเดี๋ยวผม
เริ่ม
ครับครับผมเดี๋ยวผมทำไว้ให้ครับเฮียครับครับ นี่ก็ ธรรมดาครับลูกค้าประจำเนาะครับเนาะ ลูกค้าประจำก็จะมาสั่ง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 ไว้ เข้าเซเว่นเสร็จก็ออกมาเอาเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับจังไหนแล้วก็มื้อนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายการสับกันยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะอาจจะมีหลายคลิปแล้วล่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับจังไหนแล้วก็ฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะมื้อนี้ มาอัปเดตผลไม้ให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ มีเวลาเวลาจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะคลิปนี้ยุ้ยหงสวัสดีครับ